มาลองด้วยกับโพสต์นี้นะครับ
วงเล็บวงเล็บเปิด5วงเล็บปิดกลุ่มแจกโปรแกรมและความรู้ไอที add-on that I use Facebook และอีกหนึ่งเพจ
ครับผมในกลุ่มแจกโปรแกรมและความรู้ IT ทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวผมไปที่ heading นี้นะครับ
เนื้อหาในกลุ่ม main landmark ชัยชัยมีลิงก์ heading
ขออนุญาตนะครับ ก็ขออนุญาตเผยแพร่ จากโพสต์ของคุณชัยชัยนีนะครับผมให้ข้อมูลความรู้ว่า
ลิงก์ 27 กราฟิกแชท menu button โค add-on that I use
ส่วนเสริมที่คุณชัยชัยนีใช้
favorite folders
ชื่อว่า favorite folder นะครับ
ถ้าเบื่อกับการต้องเปิดโฟลเดอร์ที่ใช้งานอยู่บ่อยๆ วงเล็บเปิดยิ่งเป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ลึกๆวงเล็บปิด
อันนี้คุณชัยชนีได้เขียนอธิบายไว้เป็นขั้นเป็นตอนดีมากเลย
และต้องเปิดโฟลเดอร์หลายๆโฟลเดอร์เป็นประจำส่วนเสริมตัวนี้น่าจะช่วยลดการทำงานที่น่าเบื่อหน่ายนี้ได้ คำสั่ง colon Win เครื่องหมายบวก backspace วิธีใช้ colon 1ติดตั้งได้จาก Add-on Store 2เปิดโฟลเดอร์ที่ต้องการสร้างทางลัด3กด Win เครื่องหมายบวก backspace จะเปิดหน้าต่าง Favorite Folder List 4กด Add Folder Button สามารถตั้งชื่อใหม่ได้ จากนั้นกดโอเค เวลาจะเรียกใช้ กด Win เครื่องหมายบวก backspace จะเปิดหน้าต่าง Favorite กดอักษรนำหน้ากด Win เครื่องหมายบวก backspace จะเปิดหน้าต่าง Favorite Folder List กดอักษรนำหน้าชื่อโฟลเดอร์และกด Enter จะเป็นการเปิดโฟลเดอร์นั้นขึ้นมาทันที ดูว่าใครบ้างที่ได้แสดงความรู้สึกต่อเรื่องราวนี้ Toolbar
โอเคนะครับ ก็มีผมคนหนึ่งที่กดถูกใจไปด้วยนะครับ ขออนุญาตนำมาเผยแพร่ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็น่าสนใจเลยเดี๋ยวผมจะ
Desktop List of
มาแนะนำตามสไตล์นายหมอคอมนะครับ โดยที่ต้องบอกว่าน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ตอนนี้ต้องบอกว่ามีความรู้และช่วยกันเผยแพร่ในทุกๆ ช่องทางนะครับ ผมเองก็พออ่านเจอแล้วก็น่าสนใจนะขอลองใช้ดูบ้าง คุณชัยชัยนีบอกว่าชื่อส่วนเสริมนี้ Favorite Folder โหลดได้ใน Add-on Store ตอนนี้ผมใช้ NVDA 2024.2 ร่วมกับ PPA ตาทิพย์บนระบบปฏิบัติการ Windows 11 นะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดนะครับ ก็ ตอนนี้ถ้าใครเป็นคนทั่วๆไปก็skip ข้ามก่อนเลยนะ เริ่มต้นครับ NVDA เปิดขึ้นมาแล้ว ก็เข้า NVDA เมนูครับ กด NVDA key บวก N
NVDA เมนู
เปิด NVDA เมนูขึ้นมา Insert N หรือ Cap Lock N นะครับ แล้วก็กดลูกศรลงมาหา Tool Sub Menu ครับ ผมใช้ลูกศรเอาแล้วกันนะครับ ลูกศรลง
Preference Sub Menu P
ลูกศรลง
Tools Sub Menu P
เจอ Tool Sub Menu แล้วกดลูกศรขวาหรือ Enter ครับ
V L
แล้วก็กดลูกศรลงหาคำว่า Add on Store ลูกศรลงไปเรื่อย
Speech Viewer S Braille Viewer B
ๆ ลงมาจนเจอ
Add-on Store
Add on Store แล้ว Enter เข้าไปครับ
Add-on Store Install Add-on วงเล็บเปิด All วงเล็บปิด
เราจะมาอยู่ที่หน้า Add-on ของเรานะครับ ให้กด Ctrl Tab 2 ครั้งครับ กด Ctrl Tab ครั้งที่ 1
Tab Control Up Table Add-on
นี่มัน Update Table Add-on นะครับ กด Ctrl Tab ครั้งที่ 2
Available Add-on Tab Selected
เรามาอยู่ที่ Available Add-on นะครับ หลังจากนั้นแท็บมาที่เจอ Search
Channel colon Combo Include Income
แท็บมาเรื่อยๆ
Search colon Edit
เจอ Search แล้วแท็บต่ออีกทีหนึ่ง
Available Add-on colon Default Plus Audio Video Converter
เจอ Available Add-on List นะครับ ตรงนี้ Audio Video Converter เนี่ยครับ เจออะไรก็ตามให้กดตัว F Finland
F favorite folder register favorite folder semicolon
เจอแล้วครับ Favorite Folder นะครับ คุณสามารถแท็บหนึ่งครั้งเพื่อ
Description colon edit read only multi-line register favorite folder to provide quick access to them จุด Shortcut colon Windows plus backspace
ก็นี่เป็นรายละเอียดของเขานะครับ ผมขอ Shift Tab กลับมาครับ
Available add-ons colon default plus favorite folder register favorite folder semi
เราอยู่ที่ Favorite Folder นะครับ ให้กด Enter
Context menu
หรือ Space Bar หรือ Shift F10 หรือ Application จริงๆก็ Enter หรือ Space Bar ง่ายสุดนะครับ ก็จะมี Context Menu ขึ้นมาให้กดลูกศรลงไปหา
Install I
Install I นะครับ Install ติดตั้งนั่นเอง กด Enter เลยครับ
Add-on Store Available
เสร็จแล้วกด Escape แล้วตอบ Yes
Favorite folder
หรือแท็บไปที่ปุ่ม Close
Description Open the Install Close button
แท็บเจอ Close แล้ว Enter ปุ๊บ
Add Restart NVDA Dialog Check Yes button focus
เขาก็จะให้เรา restart NVDA แล้วอยู่ที่ปุ่ม yes enter หรือ space bar ต่อได้เลยครับปุ๊บ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ
PPA ตาพิ
ตามที่คุณชัยชัยนีแนะนำใน กลุ่มห้องแจกโปรแกรมและความรู้ไอทีนะครับผม วิธีการ เรา มีการใช้โฟลเดอร์อาจจะได้ C ได้ D อย่างผมชอบใช้โฟลเดอร์ชอบไปหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะบางทีบางคนมาสร้าง shortcut ไว้บนเดสก์ท็อปเนี่ยแต่ผมรู้สึก shortcut ผมก็เยอะแล้ว เราก็อยากที่จะเข้าโฟลเดอร์นั้นได้อย่างรวดเร็วเนาะเราก็ไปสร้างเป็น favorite folder โดยใช้ส่วนเสริมตัวนี้วิธีการนะครับเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างสัก2โฟลเดอร์แล้วกันเนาะ
DPC 1
ผมจะตอนแรกเราต้องไปอยู่ที่โฟลเดอร์นั้นก่อนผมก็เข้าไปที่ This PC
DPC item
เนี่ย Windows 11 มันจะค่อนข้างที่จะอาจจะยากนิดนึงคือ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องกด backspace นะครับผม เราต้อง กด backspace เพื่อ
Item release DPC เรา3 คอลัมน์3 4 3
ที่จะย้อนกลับมาที่หน้าที่จะเจอโฟลเดอร์ Document Download ต่างๆเนี่ย
Home เรา 1คอลัมน์
ผมจะไปหาโฟลเดอร์
Desk Video เรา Network Video
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
Home เรา D dot box D Desktop D Document D Download คอลัมน์
เจอโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วนะครับ โฟลเดอร์เนี้ยผมกด enter เข้าไปครับ
Folder is empty Items release today grouping F
อ๋อไม่ empty นะครับ มีของอยู่เนี่ยไปบอกหลอกกันนะครับ ส่วนเสริม empty folder หลอกกัน เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์เนี้ยเราต้องไปอยู่ที่โฟลเดอร์นั้นก่อน เราถึงจะทำ favorite folder ได้นะครับ วิธีการอย่างที่คุณชัยชัยนีบอกไว้นะครับ ก็คือคำสั่ง Windows กดปุ่ม Windows Logo ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Backspace แล้วยกมือขึ้นหมดเลยนะครับ Windows กับ Backspace ครับปึ๊บ
Favorite folder dialog Favorite folder list
จะมี dialog ขึ้นมานะครับของ favorite folder ขึ้นมานะครับผม ให้เราแท็บหนึ่งครั้ง
Add folder button alt plus
จะมีปุ่ม add folder หรือเพิ่มโฟลเดอร์นะครับ ให้ space bar หรือ enter ครับ
Favorite folder dialog Enter nickname for the folder edit selected download
เขาก็จะให้เราตั้งชื่อ nickname ของ favorite folder นี้ ถ้าเรา อยู่ที่โฟลเดอร์ไหนเขาก็จะเอาโฟลเดอร์นั้นมาใช้ชื่อเลยนะครับ คุณสามารถตั้งชื่อเล่นได้ หรือถ้าไม่ตั้งเลยกด Enter คุณสามารถพิมพ์ทับลงไปได้เลยนะ หรือลบแล้วพิมพ์ทับนะครับ หรือคุณกด Enter ไปเลย ผมก็ใช้ดาวน์โหลดนี่แหละครับ ไม่แก้นะครับ Enter ปึ้ง
Favorite folders dialog.
อ่ะ อันนี้คือโฟลเดอร์ที่ 1 ที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวไปทำโฟลเดอร์ที่ 2 ผมขอย้อนกลับออกมาก่อนอ่ะปิด Escape ไป Escape ไป
Download items.
แล้วก็ตอนนี้ผมกด Escape ปุ๊บ ก็จะกลับมาที่หน้าต่างดาวน์โหลดของผมนะครับ ผมกด Backspace ทีหนึ่ง
Items.
แล้วพูดง่ายๆเพื่อนๆไปที่ได C ได D หาโฟลเดอร์ต่อไปของผมชอบเข้าโฟลเดอร์วิดีโอ
V video เรา3 คอลัมน์ 1 4 1
อ่ะเนี่ยครับ ผมก็กด Enter ที่โฟลเดอร์วิดีโอผม
Items V 1444
พออยู่ที่โฟลเดอร์ไหนแล้วเราอยากที่จะเข้าได้อย่างรวดเร็วนะ ก็อันนี้เราต้องมาทำช่องทางให้เขาก่อน ผมก็กด Windows ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Backspace อีกทีนึงปุ๊บ
Favorite folders dialog. Favorite.
ก็จะมี dialog ของ Favorite Folder ขึ้นมานะครับ ให้เราแท็บไปที่ปุ่ม Add เหมือนกัน
Show paths in the list checkbox not check Alt plus S.
แท็บอีกที
Add folder button Alt plus
พอเจอ Add นะครับ หรือเพิ่ม หรือคุณสามารถกด Alternate A ก็ได้ ให้ Space Bar ที่เพิ่มได้เลยครับปุ๊บ
Favorite folders dialog. Enter nickname for the folder edit selected video.
นี่นะครับเขาก็จะเอาโฟลเดอร์ที่เราอยู่ก็คือวิดีโอโฟลเดอร์วิดีโอที่ผมชอบ เพราะผมชอบตัดต่อวิดีโอทำสื่อนะครับ จะได้เข้ามาในนี้ได้ง่ายขึ้น ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อ nickname ก็พิมพ์ทับลงไปเลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนก็กด enter ได้เลยครับ ปึ้ง
Favorite folders dialog.
ก็จะกลับมาที่หน้าต่างของ favorite folder นะครับ ผมก็ escape ทิ้งไป
Video items.
แล้วก็ปิดหน้าต่างวิดีโอนี้
Desktop list DPC 1.
คุณชัยชนีบอกวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อเราใช้งาน NVDA อยู่จะใช้งานอะไรอยู่เนี่ยปุ๊บ
Reset DPC 1 Reset Picture.
แล้วเอ๊ะอยู่ๆเราต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดถ้าปกตินะครับ ถ้าเป็นปกติผมก็ Windows M
DPC 1
หากดตัว T หา This PC Enter
DPC item
กด Backspace แล้วก็กด
Item V Home เรา1 คอ
Home กดตัว D
D dot box D desktop D document D download คอลัมน์3
เจอดาวน์โหลดแล้ว Enter
Item
กี่ขั้นตอนครับ หลายขั้นตอนมากเลยใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราได้ทำ favorite folder 2 โฟลเดอร์ผมทำไว้2โฟลเดอร์นะครับ คุณใช้กี่โฟลเดอร์คุณทำเท่านั้น
Desktop list D
เมื่อกี้กี่ขั้นตอน Windows M กด T หา This PC กด Backspace หาโฟลเดอร์ดาวน์โหลด Enter โอ้โห3-4 ขั้นตอน เราทำช่องทางลัดไว้แล้วกับส่วนเสริม Favorite Folder ผมใช้การกดคำสั่ง Windows ค้างไว้แล้ว Back ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า Desktop นะ Windows ค้างไว้แล้ว Backspace ปึ้ง
Favorite folder dialog. Favorite folder list is download 1 of 2.
จะขึ้นหน้าต่าง Favorite Folder ขึ้นมา แล้วก็จะมี list ของ Favorite Folder เราเลยครับ เราสามารถกดตัวอักษรตัวแรก เพื่อของชื่อโฟลเดอร์ที่เราทำไว้นะครับ nickname ที่เราตั้งไว้ หรือกดลูกศรขึ้นลง
Video 2 of 2
เนี่ยผมมีแค่ 2 อันก็จะมี
Download 1 of 2
ลูกศรขึ้นดาวน์โหลด ลูกศรลง
Video 2 of 2
เนี่ยเราใช้ลูกศรขึ้นลงก็ได้ หรือถ้าผมอยู่ที่
Download 1 of 2
ดาวน์โหลด ผมอยากไปที่โฟลเดอร์วิดีโอกดตัว V
V Video 2 of 2
ก็กดตัวอักษรตัวแรกอย่างที่คุณชัยชัยนีได้ ผมอยากเข้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดใช่ไหมผมก็เนี่ยเอาใหม่นะครับ escape ไป favorite folder dialog หายไปแล้วWindows backspace ปุ๊บ
Favorite folder dialog Favorite folder list is download 1 of 2
เนี่ย favorite folder ขึ้นมาเราอยู่ที่ดาวน์โหลดอยู่แล้ว enter ตึง
Download folder is M 100 V plus y com 20ล้าน
เนี่ย <laughs> ก็จะเข้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดได้ง่ายอ่ะผมปิดหน้าต่างนี้ไป อ
Desktop list
ยากเข้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่ผมวิดีโอที่ผมทำไว้ Windows โลโก้บวกกับ Backspace กดปุ๊บ
Favorite folder dialog Favorite folder
แล้วก็เลื่อนลูกศรลง
Video 2 of 2
นี่เจอวิดีโอตัวที่ 2 ที่ผมทำ Enter ตึ้ง
The video items will NVDA Auto Clip
ก็จะเข้าสู่โฟลเดอร์วิดีโอได้เร็วมาก คุณสร้างผมไม่แน่ใจนะว่าเขากำหนดว่าfavorite folder เนี่ยสร้างได้ไม่เกินกี่โฟลเดอร์ แต่ผมว่าคนเราใช้โฟลเดอร์โปรดเนี่ยอย่างเก่งก็ 10 โฟลเดอร์ 15 โฟลเดอร์เนาะก็สร้างกันไปแล้วก็มาใช้คำสั่ง Windows Backspace แล้วเราลบได้ไหมเกิดเราสร้างโฟลเดอร์ favorite folder ไปแล้ว แล้วเราไม่ชอบเนี่ยได้ครับเดี๋ยวปิดหน้าต่างนี้ก่อนนะครับ
Desktop list
กด Windows Backspace ตึง
Favorite folder dialog Favorite folder list is download 1
อันไหนที่เราอยากลบ เราเลื่อนลูกศรขึ้นลง หรือกดตัวอักษรตัวแรกอย่างเช่นผมอยากจะลบวิดีโอผมเลื่อนลูกศรลงมาที่วิดีโอ
Video 2 of 2
แล้วแท็บมา
Show path in the list check box not check all has S
ตรงนี้ลืมบอกไป show path in the folder ตรงเนี้ยถ้าเราติ๊กนะครับ เขาก็จะบอกว่าวิดีโอเนี่ยมันจะ c colon backslash อะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่ามันที่อยู่ของเขาคืออะไรถ้าคุณติ๊กมันก็จะพูดมากขึ้นแล้วบอกให้เรารู้ location หรือที่อยู่ของโฟลเดอร์นั้นด้วย ถ้าติ๊กไว้นะครับ ก็วิธีการติ๊กก็ space bar แต่ถ้าเราอยากจะลบเมื่อกี้เราอยู่ที่วิดีโอใช่ไหมเราเลื่อนลงเจอวิดีโอแล้วเราแท็บมาต่อ
Add folder button alt
add folder แท็บต่อ
Open folder button alt O
open folder อันนี้คือเปิดโฟลเดอร์นั้นแท็บต่อ
Rename button alt N
rename แท็บต่อ เปลี่ยนชื่อได้ด้วย เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ nickname ชื่อโฟลเดอร์ใหม่ได้ด้วย แท็บต่อ
Remove button alt R
เนี่ย remove button นะครับ มีปุ่มลบหรือกด alternate R Romeo ก็ได้ space bar ที่ remove ตึง
Favorite folder dialog Are you sure you want to remove video? Yes button alt Y
เขาถามว่าคุณต้องการที่จะลบfavorite folder วิดีโอไหม เป็นการแค่ลบทางลัดนะครับ ไม่ได้ลบโฟลเดอร์วิดีโอนะครับ enter ได้เลย ตึง
Favorite folder dialog Favorite folder list is download 1 of 1
ตอนนี้เราก็เหลือแค่1 of 1 นะครับ เพราะถ้าผมต้องการลบดาวน์โหลดด้วยเนี่ย ผมก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงหาดาวน์โหลด แล้วกด alternate R ก็ได้
Favorite folder dialog Are you sure you want to remove? Yes button focus alt Y
ก็จะมีปุ่ม yes ขึ้นมา enter อีกปุ๊บ
Favorite folder dialog Favorite folder list is unknown.
แล้วก็จะไม่มี favorite folder เหลือเลย นี่ก็เป็นความรู้ที่ผมก็มาลองด้วยกับความรู้ที่เพื่อนๆ แบ่งปันกันในโลกโซเชียลนะครับผม แต่ว่าก็มาขยายความตามสไตล์นายหมอคอม
Desktop.
โอเค มีคนโทรตามหาแล้วนะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนแล้วกับบริการหมอคอม1414 Plus ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม